เป็นเรื่องของนักร้องหญิงคนดังที่คนจีนชื่นชอบ ถานเว่ยเหวยค่ะ ซึ่งก็เป็นนักร้องที่ชื่อดังทีเดียวออกอัลบั้มล่าสุดค่ะ คุณดลยนาดูเหมือนจะถูกใจแฟนๆผู้หญิงไม่น้อย ลองไปฟังเพลงนี้กันค่ะ
我们的名字不叫小娟，化名是我们最后防线。社会新闻耸动。
นี่ก็เป็นหนึ่งในเพลง ของอัลบั้มชุดใหม่ของถานเว่ยเหวยนักร้องชั้นนำของจีนคนนี้แหละค่ะ อัลบั้มชุดใหม่นี้ใช้ชื่อ สามแปดหนึ่งหนึ่ง สามแปด นี้ก็มาจากอายุของเธอเองและ สิบเอ็ด ก็คือชื่อจำนวนเพลงทั้งหมดในอัลบั้มใหม่นี้นะคะ โดยเพลงส่วนใหญ่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตธรรมดาทั่วไปของผู้หญิงคนจีนที่ต้องเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันเผชิญกับความรุนแรงภายในบ้าน โดยเฉพาะเพลงที่ให้ฟังไปเมื่อสักครู่ ชื่อเพลงก็คือเสี่ยวจวน เสี่ยวจวนนี้ก็คือถานเว่ยเหวยเนี่ยบอกว่าก็คือชีวิตของผู้หญิงทุกคน เราต่างคนต่างมีชื่อว่าเสี่ยวจวนและขอให้จำชื่อเราไว้ คือเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเกลียดชังผู้หญิงและโทษเหยื่อก็คือโทษผู้หญิงว่าเป็นฝ่ายผิดเวลาถูกคุกคามทางเพศหรือว่าเวลาถูกกระทำเหตุความรุนแรงนะคะ ซึ่งคนในสังคมจีนโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพียงแต่เป็นเรื่องที่ไม่ได้พูดกันอย่างเปิดเผย ถูกมองว่าเป็นเรื่องต้องห้าม ยิ่งนำมาเป็นบทเพลงแบบนี้คนก็ยิ่งคิดไม่ถึงนะคะว่าจะมาถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงได้ นักวิจารณ์เพลงในจีนซึ่งไม่ยอมระบุชื่อบอกว่าอัลบั้มนี้ก็แสดงถึงความเป็นสตรีนิยมอย่างชัดเจน และให้ความสำคัญกับชีวิตของผู้หญิงทั่วๆไปในสังคมจีนนะคะ และการผลิตงานเช่นนี้ก็จะได้รับการจารึกเวลามองกลับมาว่าเป็นบันทึกของสังคมจีนในยุคนี้ที่บอกเล่าเรื่องราวและชื่อของผู้หญิงทั่วๆไปที่ได้รับการพูดถึง เพราะมิฉะนั้นก็จะถูกลืมเลือนไปโดยที่คนในสังคมก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะ ทางนักวิจารณ์ก็บอกว่าถือว่าเป็นความกล้าหาญนะคะของถานเว่ยเหวยที่ออกมาผลิตเนื้อเพลงแบบนี้แล้วก็ทำให้ผู้หญิงจำนวนมากรู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชอบไปด้วยค่ะ
จริงๆประเด็นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะการเกลียดชังผู้หญิงแล้วก็โทษเหยื่อว่าเป็นฝ่ายผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุความรุนแรงถ้าผู้หญิงถูกข่มขืนก็จะโทษผู้หญิงก่อนซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ในสังคมจีนอย่างเดียวแต่สังคมไทยและสังคมอื่นๆทั่วโลกก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะซึ่ง ไม่รู้ว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่จะบอกว่าเป็น Feminist Anthem อีกเพลงหนึ่งที่น่าจะดังในเร็วๆนี้สำหรับจีนนะคะคือเรียกได้ว่าน่าจะถูกใจสาวๆในจีนหลายๆคนด้วยการที่รู้สึกว่า เหมือนถูกถูกกล่าวหาตลอดว่าแบบเป็นต้องเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่มีคนโทษผู้ชายบ้างที่เป็นฝ่ายกระทำ
ค่ะก็น่าจะมีเนื้อหาโดนใจนะคะและน่าจะช่วยสร้างความตื่นตระหนกได้ในสังคมจีนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาความรุนแรงในบ้านก็ต้องมีคนกระทำและผู้ถูกกระทำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตื่นตัวกันสำหรับสมาชิกทุกคนภายในบ้านทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ